ที่บอกว่าฉันรักคุณ ฉันอยากมีลูกกับคุณ เธอถึงได้รู้ว่าหลายวันที่ผ่านมานี้บอสทำตัวแปลกๆ เป็นเพราะการ์ดใบนี้นี่เอง ระหว่างที่เฉินเหยายังช็อกอยู่ ก็ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ของบอสกำลังมา เฉินเหยารีบวิ่งไปหลบหลังผ้าม่าน พร้อมกับหยิบกล่องของขวัญไปด้วย พ่อกับแม่ของบอสเอาดอกท้อมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน พ่อบ่นว่าแม่งมงาย แม่ก็เลยถามพ่อว่ามีวิธีอื่นไหมที่จะทำให้ลูกได้แต่งงาน แม่บอกว่าเจ้าอาวาสสั่งไว้ว่าดอกท้อนี้ต้องให้มีแสงแดดส่อง แม่ก็เลยเดินไปเปิดม่าน เจอเฉินเหยาเข้าเต็มๆ แม่ถามเฉินเหยาว่ามาได้ยังไง เธอจึงตอบว่าเธอมาส่งเอกสารให้บอส แม่แย่งของขวัญไปจากมือ ถามว่าทำไมเอกสารกล่องใหญ่จังเลย พอเปิดออกเจอการ์ด แม่ก็อ่านเสียงดังว่าฉันรักคุณ ฉันอยากมีลูกกับคุณ แล้วทั้งพ่อและแม่ก็มองเฉินเหยาอย่างตกตะลึง ส่วนเฉินเหยาก็ยิ้มแบบไปไม่ถูกแล้ว